คิงคองโคตรเก่งอ่ะ พา ONIC ตบแชมป์เก่าอย่างลิควิดฟิลิปปินส์2-0อ่ะ เฮ้ย ทำไมทีมอย่างลิควิดที่เพิ่งคว้าแชมป์ MSC มาเนี่ย ถึงแพ้ ONIC ไป 2-0 อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูกันครับ ฝั่งของ ONIC แบนเป็นตัวอย่างอาร์ลอตนะฮะไม่อยากปล่อยให้ซันฟอร์ดได้เล่นเนาะ ฝั่งของลิควิดก็แบนตัวอย่างแฟนนีนะ ไม่อยากให้คิงคองเล่นเพราะว่าเป็นตัวถนัดของทั้งคู่นะฮะ ตัวที่สองน้อง ONIC ก็แบนเป็นอย่างปาเชียเนาะ แล้วก็ลิควิดก็แบนเป็นตัวอย่างหวาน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 เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่า late game เนี่ยมันรับมือยากนะฮะ เพราะว่ามันมีเสียทั้ง skill ซีล้างซีซีแล้วก็มันแบบมันไม่ขาตายอ่ะเออ มันก็เลยแบบแบนกัน ตัวที่สามนะแบนเป็นตัวอย่างเคลอาซึ่งเคลอาเนี่ยมันยังโหดนะ มันยังแบบว่าเป็น roam ที่ชงให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแบบว่าชงให้เพื่อนฆ่าอะไรเงี้ยมันง่าย ใช่ลิควิดก็แบนเป็นตัวอย่างอิชุนชินนะเป็นตัว meta อีกตัวหนึ่งที่โหดมากๆอ่ะฟาร์มเร็วแล้วก็เดินเกมเร็วนะแล้วก็ damage แรงตั้งแต่ช่วงต้นเกมอยู่แล้ว แต่ว่าน่าสนใจก็คือลานเซลอตหลุดฮะนี่ฟาโก้นี่ก็หยิบมาเป็นลานสล็อตเป็นตัวแรกเลยนะ จำเป็นต้องหยิบครับ เพราะว่าลานสล็อตเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ฟาร์มเร็วนะฮะ แล้วก็เป็นตัว meta ในปัจจุบันด้วยนะฮะส่วนตัวแรกของลิควิดเป็นจูซินแล้วก็ชีชี่ฮะ หยิบมาเล่นเป็นชีชี่กันไว้ก่อนเลยเพราะว่าชีชี่เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเล่นได้กับ offlane กับจะทุกตัวเลยนะ แล้วก็จูชินเนี่ยเป็นตัวคุมจังหวะ แล้วก็สารพัดประโยชน์มากๆนะไอตัวนี้ฝั่งของ ONIC ก็หยิบมาเป็นฟาชาต้องหยิบมาเล่นก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยโดนแบนแน่ๆ เพราะว่าตัวที่สามารถที่จะเล่นแบบว่าเคาน์เตอร์จูชินได้ดี แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะมี Impact ก็มีแค่จูชินนี่เออไม่แค่ฟาชานี่แหละฮะ แล้วหยิบมาเป็นไฮลอสนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหยิบมาเป็นไฮลอส roam หรือว่าไปเล่น EXP นะฮะ ตัวที่ 3 ของลิควิดหยิบมาเป็นจอยนะครับ จอยเนี่ยสามารถที่จะ dash เข้าถึงฝาชาได้ ผมคิดว่าน่าจะมาเล่นในรูปแบบแบบนี้นะฮะฝั่งของ ONIC เนี่ยแบนเป็นอย่างฮิวดานะ เพื่อกันที่จะไม่ให้มาเวทป่าของนาสลอตได้เนาะแล้วก็ฝั่งของลิควิดเนี่ยแบนตัวอย่างฮาริสก็ตัด damage ในช่วงต้นเกมออกไปอีกหนึ่งตัวเนาะถ้าไม่งั้นนี่คือ damage ต้นเกมนี่คือจะแรงมากเนี่ยฝั่งของลิควิดแบนตัวอย่างโฟเวียตออกไปเนาะเพราะว่าเคิร์กเนี่ยเล่นโฟเวียตได้ดีมากนะคือโฟเวียตเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าสามารถที่จะเข้าถึงจูซินได้ง่าย แล้วก็เป็นตัวที่มีซีซีอ่ะแบบแล้วก็เป็นตัวที่ยืนชนให้เพื่อนได้ ยืนโซนให้เพื่อนได้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าไม่เคยตก meta นะสำหรับโฟเวียตโหดมากๆโหดมากๆ ตัวสุดท้ายของ ONIC นะฮะแบนเป็นตัวอย่างขับตู้ตะกับนะฮะเพราะว่า JP เนี่ยเล่นบ่อยเหมือนกันเนาะเอ โอ้ตัวที่สี่ของลูกหยิบมาเป็นมอดโคบฮะ late game มาทีนี้ โอ้ฝั่งของ ONIC ก็หยิบ บูโน่นะฮะมาเคาน์เตอร์เลยฮะเล่นต้นเกมเลยนะ damage ยับยับเลยต้นเกมแล้วก็หยิบมาเป็น บารังนะฮะ โอ้โหลิควิด โอ๊ตเมตาฮะ <laughs> หยิบมาเป็นจอเฮดนะครับ ผมมองว่าถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าลิควิดเนี่ยกดไม่ยับเนี่ยผมกังวลว่า ช่วงกลางเกมถึง late game จะเหนื่อยมากๆถ้ากดไม่ยับเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าฟาซ่าเนี่ยมันแรงแล้วก็มันคุม object กัน drive ป้อมอะไรแบบนี้มันเก่งมากแล้วก็ ตัวอย่างบูโน่อะมันกด มอดโคเนี่ยได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในช่วงต้นเกมนิดนึงนะฮะ สังเกตเห็นไหมเห็นสังเกตเห็นจอเฮดไหมจอเฮดเนี่ยพยายามจะใช้ skill จรวดนะฟาร์มช่วยจอยให้จอยในเวลสี่เร็วแล้วก็ไป gank ในช่วงเวลานั้นนะ ก็น่าจะ ไม่ใช่น่าจะดิแบบจะเวลสี่ก่อนลานสล็อตแน่นอนประมาณสัก5 วิประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ก็มากกว่านั้นหรือแต่ผมมองว่ามันเร็วมากเนี่ยเห็นปะ จอยเนี่ยเอา buff แดงเสร็จแล้วเห็นปะ ลานเพิ่งจะลงมาเอา buff แดงเลย คือเมื่อจอยวิวสีเนี่ย ต้อง gank แล้วนะจริงๆเนี่ยเห็นว่า จอยเฮดเนี่ยไม่ควรมาโผล่กลางแล้วนะคือควรจะไป gank กับจอยให้ได้ก่อนหนึ่งตัวก่อนที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะสร้างความได้เปรียบก่อนเลย แต่ว่าเห็นป่ะมาโผล่กลางอ่ะมาโผล่กลางแล้วแบบเนี่ยโดนเบิร์ดทีนี้เนี่ย มันไม่มีตัวแบบว่า ไปช่วย gank อ่ะช่วยจอยอ่ะ ผมมองว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยยังอยู่กับ ชิชี่แล้วก็ยังอยู่เลนบนอ่ะผมว่าน่าจะได้บารังนะ เนี่ยเห็นป่ะ กดได้ เดี๋ยวมันจะมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะทุกคนดูจอยไว้นะ ดูจอยไว้15 วิต่อเกิดนะฮะ ดูไว้ดูไว้เห็นป่ะ จอยเนี่ยกลับมาจะมา gank หรือจะมาเอาหอยนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ย บูโน่เนี่ยหรือเคียวล่าเนี่ยเห็นจอยแล้วนะฮะ แล้วเต่าเนี่ยมันเกิดเลนบนนะทีนี้เนี่ยทำให้ เคิร์กเนี่ยคือเขาขอกันแบบมาเบรกจอยไว้ได้เห็นป่ะจอยไม่สามารถเข้าไฟได้ เล่นลำบากนะทีนี้ เนี่ยโดนเบรกกดเต่าไปได้ เนี่ยเห็นว่า คือจอเฮดเนี่ยผมคิดว่านะ เล่นมาแบบแก๊งอ่ะเก่งอะแต่ช็อตนี้ก็ต้องชมนะต้องชม ซันติเหมือนกันว่า เก็บมาได้อยู่ การเงินก็ยังไม่ห่างมากนะยังไม่ห่างถึงพัน เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างนึงก็คือ จูซินเนี่ย ลงไปเคลียร์ wave ล่างนะไปเคลียร์ wave ล่างแทน อันนี้จริงๆอ่ะผมมองว่า ให้จอยเนี่ยไปเคลียร์น่าจะดีกว่านะเพราะว่าจอยมันเคลียร์เร็วกว่า แล้วเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหเรียบร้อยเลยซันฟอร์ดเข้ามา คือมันเอาจอเฮดมาแล้วมันไม่มีตัวโซนพื้นที่ให้อ่ะ บวกกับ เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะ เห็นไหมทำไมผมถึงบอกว่าให้จอยไปเคลียร์เนี่ยน่าจะดีกว่า คือผมมองอย่างนี้ คือจอยเนี่ยมันเคลียร์ wave เนี่ยมันเคลียร์เร็วกว่าจูซินอยู่แล้ว แล้วทีนี้เนี่ยจูซินเนี่ยมันเป็นตัวโซนพื้นที่ให้เพื่อนได้เล่น นึกภาพออกว่าเป็นตัวที่เบรกตัวอย่างไฮลอส ไม่สามารถเข้ามาลึกได้อะนึกออกปะแล้วตัวอย่างจอเฮดอะจอเฮดแล้วก็ ชีชี่อะมันโซนพื้นที่ได้ไหมมันได้เลยแต่มันยังไม่สุดอะมันไม่เท่าแบบ ตัวอย่างบาดังอะนึกภาพออกปะ แล้วจอเฮดเนี่ยมันเป็นตัวสร้างจังหวะไม่ใช่ตัวโซนอะแล้วมัน ถ้าจะมาโซนอะมันไม่ค่อย work นึกภาพออกปะ จริงๆอ่ะปล่อยให้จอยเนี่ยไปเคลียร์ wave ล่างแล้วให้จูซินเนี่ยมาอยู่มาโซนไว้ให้เพื่อนเล่นอ่ะ มันน่าจะมีโอกาสได้เล่นมากกว่านี้นะ แล้วดูดิดูแล้วดูนะ เห็นป่ะ เคิร์กเห็นตำแหน่ง เรียบร้อย flick ulti เนี่ยเห็นป่ะมันไม่มีตัวโซนพื้นที่ไม่มีตัวเปิด map ให้อ่ะ เนี่ยมันก็เลยแพ้ fight แล้วก็เสียเต่าไป แล้วผมจะให้ดูอีกช็อตหนึ่งก็คือ ดูฟาซ่านะ โคตรเก่งอ่ะดูดิซูเปอร์ฟินอ่ะเนี่ย flicker ทำตอน จะยกอ่ะโหโคตรเก่งเลยอ่ะ skill play สูงจัดอ่ะ เห็นป่ะจูซินพยายามจะมาโซนให้เพื่อนได้เล่นเนาะ ซื้อพื้นที่ไป แต่โผล่ map นะฮะ โผล่ map แล้ว นี่เข้ามาเช็คแล้วก็โดนไปฮะ ตัด ตัวสำคัญอย่างจูซินออกจาก fight ได้แล้ว คือยังไงยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้เกือบเหมือนกันนะสำหรับเชลล่าแต่ก็ได้ต่อฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวโซนพื้นที่ให้เล่นแล้ว แล้วก็ มันแบบว่า จอยก็ ulti ไปแล้วอ่ะก็เลยไม่เข้า fight ฮะ หลอตัวแรกฮะ10 วิฮะ10 วิจะเกิด ผมว่ามองว่ายากยังยากอยู่นะคือเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเอาฟาซ่ามาเนี่ยมันเล่นหลอดได้ง่าย ใช่ แล้วหยิบมาเป็นตัวอย่างจอเฮดเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยมากอ่ะ ดูดิ มันพาตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วอ่ะมันก็เลยไหลยาวเลย แต่การเงินก็ยังอยู่แบบยังสูสีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกภาพรวมอ่ะมันฮีโร่มันเสียเปรียบอ่ะมันเข้ามากดยากเนี่ยโอ้เรียบร้อยไม่ได้เต่าไม่ได้หลอดนะ เห็นป่ะโอ้แล้วเอาเพเลยเนี่ยเห็นป่ะบูโน่มันตัวต้นเกมอยู่แล้ว9 นาที item แบบ มีไม่มากก็แรงอยู่ นี่โอ้ triple kill อะ เกือบได้แล้วนะช็อตนี้เกือบได้แล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้นะ เห็นป่ะฮีโร่มันแบบไอ้นี่เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะ จูซินเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใน fight ลึกขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไม่มีตัวโซนตัวหนารับ damage ให้เห็นป่ะ เห็นป่ะเข้ามาไม่ได้เห็นป่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยกดไปได้เนี่ยเข้ามาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย จอเฮดเลยฮะผมมองว่าจอเฮดเลยตัวปัญหาแล้วมันไปโยนแต่ว่าเขาเรียกว่าไงตัวรับ damage เนี่ยไปโยนให้ฝั่งซันฟอร์ดหรือว่าชิชี่เนี่ยมากเกินไปอ่ะ หนึ่งภาพออกมาแล้วชิชี่เนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้หนาขนาดนั้นอ่ะ นี่แล้วดูตอน จะขึ้นบ้านเนาะป้อมทองยังไม่แตกนะ เนี่ยเห็นป่ะ คือโอเห็บแล้วก็ซันจีเนี่ยมาแบบเนี่ยมาป้วนเปี้ยนแถวนี้เนาะ การตัดสินใจของซูเปอร์ฟินก็ดีนะ ดี ulti ใส่เลยเห็นป่ะ มันแรงอ่ะเนี่ยเห็นป่ะคือไม่กี่ทีก็ตายอ่ะ เห็นป่ะ นี่แหละการเล่นฟาซ่ามันเล่นแบบนี้การเล่นที่ถูกต้องอะนะมันต้องเล่นแบบนี้นะทุกคนไม่ต้องเอาหน้าไปจูบนะผมเห็นบางคนใน rank อ่ะแบบ การจะไปใช้ skill 1-2เนี่ยเข้าไปใกล้มากนะ โหแต่ว่าให้หลอดตาย นี่โอ้ damage มันแรงมากเนี่ย10 วิหลอดเกิดนะฮะ มาดูกันว่าจริงๆอะลูกคิดต้องเล่นหลอดตัวนี้นะต้องได้หลอดตัวนี้ไม่งั้นนี่ลำบากเนี่ยเพราะว่าป้อมกลางไม่มีแล้วเนี่ย ต้องฝืนเล่นนะใช่ต้องเอาพีต้องฝืนเล่นละตอนนี้เนี่ย ต้องเล่นให้ได้ไม่งั้นลำบากเนี่ยแต่จะเข้าไฟยังไงดูดิเห็นป่ะ จอเฮดเข้ามาจูซินยก ให้หลอดโอ้โหโอ้ บูโน่และฟาซาเนี่ยฟรีมากไม่มีตัวเข้าถึงเลย โอ้ย เรียบร้อยเลย ฟาซ่ากับไอเนี่ยมันฟรีเกินอ่ะ จบเลยฮะ เดี๋ยวผมย้อนให้ดูนะว่า คือ ดูฟาซ่าแล้วก็บูโน่นะ คือฟรีมากไม่มีตัวเข้าถึงอย่างที่บอกว่าไม่มีตัวแบบ action ใส่เลยอะ เนี่ยชิชี่เข้ามาก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนี่ป่ะจริงๆอ่ะ จอเฮดอ่ะ ผมมองว่าผมจะได้ตัว damage อีกตัวเปล่าวะ เห็นว่า แล้วไปแบบโอ้ ไปโยนไอไปโยนไฮลอดอีกอะ ซึ่งไฮลอดเนี่ยเป็นตัวรับ damage อยู่แล้วอะแล้วไปทำแบบนั้นอะแม่งก็แบบปล่อยให้ฟาซายกับบูโน่เนี่ย free lane ป่ะ เห็นป่ะจอยแล้วก็มอสโคเนี่ยไม่มีพื้นที่เล่นเลย โดนฟาซ่าปิดพื้นที่เล่นไปหมดเลย แล้วก็บาดังสร้างซีซีให้เพื่อนได้เล่นชิวๆเลยทีนี้เนี่ย โหเกมแรกยับเลยนะฮะ ใช่มันพลาดตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะ ลิควิดอะ พลาดตั้งแต่ ช่วง1 นาทีแรกแล้วอะ <laughs> ซึ่งโอนิก็แก้เกมมาดีมากเลยนะ ไปดูเกมที่สองกัน มาดูเกมที่สองกันนะ คือเกมที่สองเนี่ย โคตรสูสีเลยนะ เออ ใช่ ตั้งแต่ในเรื่องของการ draft แล้วด้วย มันโคตรสูสีอะ ฝั่งของลูกคิดก็เป็นตัวอย่างแฟนนี้แล้วก็ทริสเตนออกไปนะ คือสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัว meta อยู่แล้วนะ ฝั่งของตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างโออันแล้วก็ตัวนั้นออกไปตัดตัวน่ารำคาญออกไป ฝั่งของลูกคิดแบนตัวอย่างวันบาน วันบานนี่ อย่างที่บอกอะ late game มันนี่ดูดรัวมากแล้วก็ล้างซีซีได้เนี่ยเป็นตัวที่จับได้ยากมาก แล้วก็ถ้าได้บินนี่คือแรงมากเนี่ยฮะ เดี๋ยวฝั่งของโอนิกแบนฟาซ่าออกไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะเล่นเซเลน่าเนาะคือผมบอกไว้ก่อนนะผมจะบอกล่วงหน้า <laughs> เพราะว่าผมดูมาก่อนแล้ว เหตุผลที่แบน ฟาซ่าไปเนี่ยก็จะมาเล่นตัวอย่างเซิร์ฟเซเลน่านี่แหละ เพราะว่าฟาซ่ามันเก่งเกินอ่ะ ใช่ อิชิชินก็เป็นตัวที่ meta เนาะเป็นตัว meta ฟาร์มเร็วทำ damage ได้ เปิด map ให้เพื่อนได้ ถ้าจะเล่นเซเลน่าต้องแบนตัวอย่างฟาซ่าออกไม่งั้นลำบากเนี่ย แล้วก็ลาสลอตก็ skill E E แล้วก็มันแรงแล้วก็พิวตั้งแต่ช่วงต้นเกมเพราะว่า ไม่ต้องพึ่งดาไม่ต้องพึ่ง item ขนาดนั้น ฮาริดก็ ผมคิดว่ามาแก้ปัญหาในช่วง ต้นเกม เพราะว่าเกมแรกต้นเกมแบบโดนโอเน็กกดยับเลยนะคาตูนี่ก็เอามายืนให้เพื่อนนะ โอเน็กก็เล่นตัวอย่างไฮลอดเหมือนเดิมนะเอาไฮลอดเนี่ยมายืนค้ำใช่ แค่เอามายืนค้ำนั่นแหละ <laughs> แบนกูออกไปเพราะว่า ตัดตัวที่จะมาแก้ทางของไฮลอดออกไปเนาะเพราะว่ากูเนี่ยมันแก้ไฮลอดได้นะ ลูคิดแบนตัวอย่างเกนเจอร์ตัดตัวต้นเกมออกไป เพื่อบีบให้ฝั่งโอนิกเนี่ยมาเล่นเป็น late game เนาะเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะกดยับยับในช่วงต้นเกม โอนิกแบนชีชี่คือชีชี่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเล่นกับเยลคิเนเน็ตกับทุกๆตัว แล้วมันแบบละลายตัวอย่าง ไฮลอได้ ใช่ แล้วตัวอย่างเซเลน่านี่โดนชีชี่เข้าถึงนี่เรียบร้อยเลยนะ ลิควิดแบนบูโน่ออกไปตัดตัวต้นเกมออกไปอย่างที่บอกเขาตั้งใจจะมาเล่นต้นเกมแล้วอะแล้วเขาก็แบนตัวอย่าง บูโน่เลยเคนเจียวออกไปเลยนะนั่นเองอะ โอนิกหยิบมาเป็นคอที่เป็นนั่นเองอะเพื่อที่จะหยิบมาเป็นแบบว่าเอามาแทน damage AOE นะ เพราะว่า mage ที่หยิบไปเนี่ยคือเซเลน่าใช่ปะแล้วมันไม่ใช่มันไม่มี damage ที่เป็นแบบ AOE ใหญ่ๆอ่ะมันก็เลย เหมือนจะขาดอะไรไปอ่ะเขาก็เลยหยิบคอร์สมาเล่นแทน ใช่ เพื่อให้มี damage ใน teamfight ใหญ่ ลาปูลาปูนะ แล้วก็ วาเลนติน่าคือแน่นอนแหละวาเลนติน่านี่คือหยิบมาแบบว่า มาลบ skill พวก skill ปลาของลาเซลอสแล้วก็เออไม่ใช่ skill ของเซเลน่าแล้วก็หยิบมาก๊อปเล่นได้ ก็ยืดหยุ่นเหมือนกัน ก็หลักๆแล้วก็จะเอามาเล่นแบบ เพราะว่ามันมี mobility นั่นแหละ แล้วก็ลาปูลาปูเนี่ยที่รู้กันว่ามันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นเป็นตัว meta เนาะ แล้วก็โอนิกเนี่ย โหผมก็พูดเร็วอะไม่ใช่พูดเร็วเดี๋ยวแบบเขาหยิบมาเร็วนะเมื่อกี้เนี่ยใช่ ก็หยิบมาเป็นโฟเบียอะโฟเบียก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าภาษีเนี่ยต้นเกมเนี่ย จริงๆอะไม่ต้องดูใครลิควิดก่อน เพราะว่า มันมีตัวอย่างฮาริสนั่นแหละ เพราะว่า คอสเนี่ยมันต้องแบบ2-3 item อะถึงจะแรงอะ ต่อตัวแรกนะ ใครจะได้ไป ฝั่งคนลิควิดต้องได้นะ ไม่งั้นนี่ลำบากเนี่ย แต่ว่าตรงนี้นี่ อิชุนชินยังไม่มาตรงหรอนะ อิชุนชินก็ไปตัด buff ใช่เลือกที่จะไม่เล่น แต่ว่าการเงินเนี่ยยังดูซุกๆนะเท่ากันอยู่ ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้น ต่อตัวที่สองนะฮะ แล้วต่อตัวที่สองเนี่ย มันเกิด เลดโกนะ ถ้าคือพูดง่ายๆคือ ฮาดิดเนี่ยเข้า teamfight เมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสชนะแน่นอน เพราะว่ามันแรงกว่าคอสอยู่แล้ว แล้ววาเลนติน่าก็เป็นตัวที่ก๊อปไฮลอดมา slow ให้เพื่อนเล่นได้ นี่เห็นปะ ดูว่าเลดดิ เห็นปะผมบอกว่าฮาริดเนี่ยเข้า teamfight ใหญ่เนี่ยเห็นปะแล้วโดนซีซีของวาเลนติน่าไปอันนี้เห็นปะ ต้นเกมนะมันไม่ไหวหรอก ไม่ไหวฮาริดอยู่แล้ว คอสเข้ามาล้ำก็ไม่มี damage เพราะว่าไม่มีอย่างไม่มี item นี่เนี่ย คือ เป็นช็อตที่ คาทิซี่แล้วก็เนี่ยดูนะ ดูใน map ก่อน ดูใน minimap ก่อนนะ เห็นป่ะ คือคาทิซี่เนี่ยเห็นป่ะคอเนี่ยอยู่บนแล้วใช่ป่ะ ต้องดูก่อน เนี่ย ซอยฟอร์เนี่ยเข้ามาประคอง คอเนี่ยอยู่บนละ คอเนี่ยคือฝั่งของลิควิดเนี่ยมีข้อมูลว่าคอนี่อยู่บน ใช่ อยู่บนแล้วตรงนี้เนี่ยฮาริดเนี่ยมันอยู่ล่างอะ ยังไงเนี่ยการที่มันจะมาเติม damage ให้อะ มันได้ไวกว่าอยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจเล่น ยังไงเนี่ยก็ fight 5-4ใช่ซันจิเลย ulti ไฮลอดเข้าไปเลยใช่ปะ ulti ที่ก๊อปมาเออ แล้วเซรีน่าแล้วมี JP ที่เล่นการ์ตูนกัดเนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะ เออ ก็เลยตัดสินใจเล่นเร็ว อิซุนจินเข้ามาล้วงตัวอย่างเซรีน่าไปนะ แต่ว่าช็อตต่อไปเนี่ยมันจะโดน skill ของโฟเวียสว่ะ แล้วก็นายเซลเข้ามาเติม damage นะ ดูดิ เห็นป่ะอย่างที่บอกว่าโฟเวียสเป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะ เป็นตัว meta ใน team fight นี่โคตรเก่งเนี่ย แล้วอีกช็อตนึงก็คือ เห็นป่ะเพื่อนเปิดแล้วจะป่ะแล้วฮาริดเนี่ยยังไม่เข้ามา team fight ฮาริดเข้ามา team fight ช้าเกินฮะ เพื่อนตายหมดแล้วแล้วก็เนี่ยเองที่บอก พลาดเลย เข้ามาเติม damage ไม่ทัน ulti เฟีย แล้วคนที่จะกดหลอดคนที่กดเตาเนี่ย ตายนะอย่างอิชินชินก็ตายไป แล้วช็อตนี้ข้อเข้ามาลำเรียบร้อยเลย เพราะว่าฮาริดไม่มี skill หนีนะ คือมันโดนไหนวะเมื่อกี้มันโดนเหมือนโดน stun นะ ดูฮาริดไว้ อ๋อ โดนไอ้นี่อ่ะ โดนอะไรวะ มันจึ๊บ ทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูอีกที มันโดนอะไรวะ โอ้ มันโดนไอ้นี่ว่ะ โดน skill ของไฮลอดอะดูดิมันจะช้านะ จึ๊บนี่ <laughs> โดนทางสุดท้ายก็เลยเรียบร้อยอ่ะ แต่มาช็อตนี้ก็เป็นช็อตไฮไลท์นะ เออ ดูดิ คิงคองโคตรเก่งอ่ะ โอ้โหซัมฟอร์ดกาเลยอ่ะ ผิดนะ เออคิดว่าจะไปตรงนู้นแต่ว่าไม่ได้ ไม่ไป ดูดิ ไฮไลท์เลยนะ โคตรเก่งอ่ะ ดูดิ เชี่ย มาดูช็อตนี้คือ ฝั่งเขาลูกคินเนี่ยพยายามจะเล่นนะ พยายามจะทำเกมเล่น เห็นป่ะ เนี่ย ก็เปิดเร็วเลย แล้วดูโห แล้วดูโฟเบียสดิ โดดฉ่ำมาดูดิ โอ้โห โดดรัวเลย ดู แล้วปูก็ โอ้ เนี่ยว่าฉ่ำเลยแม่งก็แบบโคตรเก่งอ่ะ โคตรแรง โคตรถึก โคตรทน แล้วก็ โคตรเก่งอ่ะ เป็นสองตัวที่โคตร meta เลยนะ ก็แลกกันไป แต่ว่าฝั่งของ ลิควิดเนี่ย ชนะ fight เนาะ มาดูข้อผิดพลาดอีกข้อของลิควิดนะ ในช่วงของหลอดตัวแรกอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ดูเรื่องแต่ช็อตนี้เห็นป่ะ คือใน map เนี่ย ลิควิดเนี่ยเห็นแค่ซูเปอร์ฟรินนะ ยังไม่เห็นอีกสี่ แต่หลอดเนี่ยใกล้จะเกิดละ เห็นป่ะ ดูดีๆนะ คือฝั่งของลูกคิดเนี่ยไม่เห็น map เลยนะ เห็นแค่ถ้าจะเห็นใน map เนี่ยจะเห็นแค่คอร์ส ที่เพิ่งเคลียร์ wave อันเดี๋ยวเห็นแบบว่าเห็นเปล่าวะ เพิ่งจะเห็นคอร์สใช่ เพิ่งจะเห็นคอร์สแต่ดูการเดินของ ไฮลอสนะ ไม่ได้ผู map แล้วเว้ยมันไม่ได้ผู map นะดูดิเห็นปะ เห็นแค่นี้ เห็นแค่3ตำแหน่งก็คือคอร์สซูเปอร์ฟินหรือว่าเซเลน่าแล้วก็โฟเวียตเห็นแค่3ตำแหน่งไม่ได้เห็นตัวอย่างไฮลอสแล้วก็ลาสลอสนะ ก็เลยไม่คิดว่า เขาเรียกว่าไงก็เลยประมาทผมเกี่ยวผมมองว่าประมาทละกัน แล้วดู เดินดิ ตอนนี้เห็นบูสโก้ เห็นป่ะ ตัวเองเนี่ยเดินมาถึงตรงเลนตรงคลิปแล้วถึงจะเห็นลาสลอสเนาะ แล้วเป็นช็อตที่ ผมมองว่าพลาดจริงๆประมาทจริงๆเพราะว่า เนี่ยช็อตต่อไปก็คือโฟเวียตฟิกไซเลย แล้วซันจิคือซบแรกที่เอื้อไปก่อนนะฮะเห็นป่ะ แล้วซันฟอร์ดมาเต็มไฟไม่ทันซันฟอร์ดยังอยู่ไกลอ่ะ เห็นป่ะ ละลาเลย พลาดเองไง คือไปเดินแบบมั่วๆซั่วๆ ตอนนี้เข้ามาแล้วก็แลก โอนิกก็แลกตัวอย่าง แฮนด์ลงไป แต่ ผมยังงงอยู่ว่าซูเปอร์ฟินอะไรวะทำไมไม่ warp วะ นี่ผมย้อนไปดูกับว่าทำไมไม่ warp วะ ดูซูเปอร์ฟินนะหรือว่าดูเซเลน่านะ เห็นแบบไหมวะ โอเค เนี่ยตรงนี้ผมว่า warp ได้นะแต่ว่าไม่โผล่ map เฉย เห็น map เรียบร้อยผมรู้แล้วทำไมถึงไม่ warp ฟ้าไม่ได้ <laughs> เนี่ยเรียบร้อย ตายไป แลกกันไปโคตรมันอะแบบเนี้ย หลอดตัวแรกนะ หลอดตัวแรก คิงคองเนี่ย กดหลอดได้แม่นนะตั้งแต่เกมแรกแล้ว มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างเกมนี้ โอ้ ดูตัวอย่างของไอ้นี่นะ เดี๋ยวอุ้ย ดูอิชิชินกับไพลอดนะจิ๊บเนี่ยดูเลย กดหลอดไม่ได้แต่ว่าเนี่ยก็แลกตัวอย่าง ไฮลอดมาเนาะ ซาฟอร์ก็ตายไปดูดิเบิ้งดูโอ้โหแต่ว่าเลือดน้อยว่ะ เรียบร้อย โอ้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 นัวมากเลยแมทนี้ <laughs> โคตรนัวเลย นี่ดูช็อตไฮไลท์อีกช็อต รอดได้ไงวะ <laughs> นี่ สติมีโยกหลอกเลยนะ โอ้โห เนี่ยเห็นว่านี่คือ pro player เขาเล่นกันนะเว้ย คือถ้าใน rank นี่ผมคิดว่าตายแล้วแหละ เนี่ยโอ้โห แดนทันนะ โอ้เรียบร้อย ไม่ตาย โคตรสุดอะ รอตัวที่สองนะฮะ ซูเปอร์ฟินนี่คือต่อได้เก่งมากนะ เล่นแบบ ซีเรน่าแบบเก่งอะดูดิ โห แล้วคิลล่าหยอกล่อเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยตายเลย JP หลุดฮะ <laughs> JP หลุดแล้วก็ โอ้ ทุ่ม skill ใส่นะ แต่ว่าฮันหลิงยังไม่ ulti นะเว้ยขอเข้ามาล้ำเนี่ยโคตรแสบแม่งกดมาล้ำแล้วก็อันกดแช่ แต่ว่าซันฟอร์ด แพ้ fight ว่ะ โห skill แม่งจ่ายหมดแล้วไอ้จูชิน เรียบร้อย เหตุผลที่แพ้ fight เลยก็คือไม่มีลาปูฮะลาปูลาปูไม่ได้เข้า fight อะเลยขาด damage แบบ มหาศาลเลย damage แม่งหายเลยดูดิ เห็นปะ ช็อตนี้คือลาปูลาปูยังแบบ เนี่ยเห็นปะยังไปไล่ตัวอย่างคอร์สอยู่เลยเห็นปะ เรียบร้อยเลย damage หลักหายเลยเนี่ยแพ้ fight นะ หลอดมาตรงกลางนะ คือหลอดเนี่ยป้อมกลางแตกแน่นอนนะฮะ ONIC ก็พยายามจะเล่นนะแต่ว่า เล่นในแค่นี้ก็ไม่ฝืนนะฮะ ยื้อมาถึง late แล้วนะผม คอนมี item แล้วนะ15ทีคอนมี item แล้ว เขา fight ได้แบบฉ่ำๆเลย ช็อตสุดท้ายอ่ะ คาทีซีที่เล่นอิซูชิอะแม่งพลาดแบบ <laughs> โคตรตลกอ่ะ ไปโดนได้ไงวะแม่งโดนปลาไหลอ่ะปลาไหลซุปเปอร์ฟินเนี่ยปลาไหลไฟฟ้า ดูดิ ช็อตนี้เป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะ ตอนแรกเตียนไปก่อนนะฮะ JP โดนไปแล้วเตียนโดนเตียนไป แล้วดูคาทีซีดิแล้วซุปเปอร์ฟินเนี่ยอย่างแม่นอ่ะเดี๋ยวโคตรแม่นเลยดูดิ โอ้โห เรียบร้อย flick ใส่เลยจริง เป็น play สุดท้ายที่ โอ้โหโคตร โชว์แบบโชว์คลาสอ่ะ ต่างคนต่างโชว์คลาสลาปูลาปูลาปูเข้ามาตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้โห แม่งแบบ คลาสอ่ะ pro player แม่งโคตรเก่งอ่ะ pro player เขาเล่นแบบโคตรโคตรนิ่งแล้วป้อมแตกกันมาไม่ได้ <laughs> เรียบร้อย ส่วนใหญ่ก็จะพลาดกันเองนะ ฝั่งของลูคิดอะวันนี้เล่นแบบไม่ค่อยนิ่งว่ะ แล้วก็ คาทีซี่เนี่ยก็กดเต่าไม่ค่อยได้ เพราะว่าดุนขับตลอดเนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะ ก็เป็นเกมที่โคตรมันเลยนะ จริงๆแล้วเป็นเกมที่โคตรสนุกเลย แต่ว่าในช็อตสุดท้ายเป็นฝั่งของ ONIC ที่นิ่งกว่าแล้วก็ทำได้ดีกว่านะชอบไหมคลิปแบบนี้ ถ้าชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะ เพราะว่าผมจะมาวิเคราะห์เกม คู่อื่นๆอีกนะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนอู้ดบาย